ถือเป็นตัวเลือกยอดฮิตสำหรับคนที่ชอบนอนหมอนนุ่มฟูคล้ายหมอนขนสัตว์ เพราะด้านในบรรจุเส้นใยไมโครเจลที่เคลือบด้วยซิลิโคน ทำให้นอนหนุนแล้วรู้สึกนุ่มเบาสบายคล้ายกับนอนบนหมอนขนห่านแท้ๆ นอกจากนี้ลักษณะหมอนยังมีคุณสมบัติยืดหยุ่นตามสรีระ จะนอนหงายนอนคว่ำหรือนอนตะแคงก็สามารถคืนตัวได้ดีโดยไม่เสียรูปทรง ส่วนผ้าหุ้มชั้นนอกนั้นผลิตด้วยผ้าฝ้ายเกรดพรีเมียม สามารถระบายอากาศได้ดีช่วยป้องกันไรฝุ่นมากวนใจอีกด้วยค่ะ ดีไซน์หมอนที่ตกแต่งอย่างหรูหราของ Santas ใช้เส้นใยไมโครเจลควบคู่ไปกับการใช้ผ้าหุ้มหมอนจากผ้าฝ้ายธรรมชาติที่ถักทอขึ้นด้วยวิธีเดียวกับผ้าซาติน มอบสัมผัสเนียนนุ่มสบายราวกับหมอนระดับโรงแรมหรูโดยด้านในจะบรรจุเส้นใยไมโครเจลที่มีความหนาแน่นขนาดพอเหมาะไว้ จึงช่วยประคองต้นคอและศีรษะได้อย่างนุ่มนวลเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนอนหมอนที่มีความแน่นและมีความสูงปานกลาง ปราศจากไรฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์เหมือนหมอนขนห่านแท้ หมอนขนห่านรุ่นยูโรเปียนเป็นหนึ่งในหมอนที่หรูและแพงที่สุดของ Santas โดยมีราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่น ด้านในหมอนบรรจุด้วยกลุ่มขนอ่อนใต้ปีกและขนปีกของห่านมากถึง 3 ชั้นเพิ่มความนุ่มสบายขณะนอนหลับได้ตลอดทั้งคืน เพราะดีไซน์ที่ช่วยรองรับต้นคออย่างพอเหมาะ เสริมด้วยผ้าหุ้มที่ผลิตจากผ้าฝ้ายผสมผ้าเทนเซลเนื้อเนียนละเอียด นอกจากจะอ่อนโยนต่อผิวหน้าแล้ว ยังช่วยป้องกันแบคทีเรียและไรฝุ่น เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ง่าย รวมถึงคนที่ชอบนอนหมอนที่มีความหนาแน่นจากขนห่านมากเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ หมอนรุ่น Luxury Pure นี้นำเสนอความ luxury ผ่านการออกแบบระดับพรีเมียมด้วยการบรรจุส่วนขนที่อ่อนนุ่มที่สุดของห่านไว้ด้านในถึง 90% มอบสัมผัสนุ่มสบายของหมอนขนห่านแบบเต็มพิกัด โดยหมอนรุ่นนี้มีคุณสมบัติพิเศษตรงที่น้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นสูงและคืนตัวได้เร็วโดยที่ความแน่นและความสูงของหมอนนั้นเวลานอนลงไปจะจมลงได้ง่ายกว่าหมอนแบบอื่นๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบนอนหมอนนุ่มเป็นพิเศษค่ะ หมอนรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่มีงบจำกัด แต่อยากได้หมอน Santas คุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้เราขอแนะนำหมอนเส้นใย Dacron Hollofil ที่อัดแน่นด้วยเส้นใยคุณภาพสูงมากเป็นพิเศษ จึงทำให้หมอนค่อนข้างนุ่มฟู อีกทั้งยังถ่ายเทความร้อนได้ดี เพราะเส้นใยชนิดนี้มีรูระบายถึง 4 จุด และยังมั่นใจได้อีกว่าเป็นสินค้าที่ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เนื่องจากหมอนมีเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยลดอัตราการเกิดของไรฝุ่น เมื่อผสมผสานด้วยวัสดุ soft touch บนเนื้อผ้าเพิ่มความนุ่มนวลให้คุณหลับสบายไปกับหมอนใบโปรดมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด